วันคล้ายวันเกิดครบรอบ 138 ปี พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร วันจันทร์ที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ภาพอันงดงามกับการก้าวตามรอยมหาปูชนียาจารย์ บังเกิดสร้างมหาปิติ ในวันสำคัญนี้คณะศิษยานุศิษย์ทั้งภายในและต่างประเทศ ได้รวมใจสั่งสมมหากุศล ร่วมประกอบพิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินครั้งที่ 3 เพื่อการส่งเสริมและสนับสนุนงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา ขยายคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่ดวงใจของมวลมนุษยชาติ ทุกย่างก้าวเต็มเปี่ยมไปด้วยความปลาบปลื้ม คือมหาทานแห่งการค้ำจุนพระพุทธศาสนา วิชชาธรรมกาย น้อมบูชาบุคคลผู้ควรบูชา เนื่องในวันสว่างที่สุด วันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อครบรอบ 138 ปี พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร การบังเกิดขึ้นของท่านทำให้เราได้รู้ว่า ภายในตัวของมนุษย์ทุกคนมีพระธรรมกายเป็นแสงสว่างอยู่ภายใน เป็นที่สถิตของดวงปัญญาอันยิ่งใหญ่ ที่จะนำพาสรรพชีวิตไปสู่หนทางแห่งการหลุดพ้นได้ ในห้วงเวลาที่สงบและศักดิ์สิทธิ์ คณะศิษยานุศิษย์ได้ยังความสว่างไสวให้บังเกิดขึ้นกลางดวงใจ ด้วยการเจริญภาวนาสัมมาอรหัง กลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ปฏิบัติบูชาแด่มหาปูชนียาจารย์ กระแสทานแห่งบุญหลั่งไหล เมื่อประธานบุญพิธีได้เป็นผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์ทั่วโลก กล่าวคำถวายผ้าป่าสมทบกฐินครั้งที่3ร่วมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ขยายแสงธรรมอันเรืองรองให้กว้างไกลไปทั่วโลก
อิทังวัฏถัง สัสสามิตัง ปังสุกุละจีวรัง ไมหังปาหุนาติ ผ้าปังสุกุลจีวร อันมีเจ้าของนี้ จงสำเร็จประโยชน์ แก่ข้าพเจ้า ในการบัดนี้
พิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกายครั้งที่3คือผ้าป่าแห่งความสมัครสมานสามัคคี บังเกิดขึ้นด้วยมุ่งหมายจะสืบสานปณิธานแห่งมหาปูชนียาจารย์ ที่ปรารถนาจะนำพาชาวโลกได้เข้าถึงพระธรรมกายซึ่งเป็นรัตนะอันประเสริฐ เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขเป็นสันติสุขที่แท้จริงของชาวโลก การสั่งสมบุญเนื่องในวันสำคัญดำเนินอย่างต่อเนื่องด้วยความปลาบปลื้ม ในพิธีจุดประทีปบูชาพระผู้ปราบมาร โดยหลวงพ่อทัตตชีโวท่านประธานสงฆ์เมตตาจุดประทีปโคมเอกเบื้องหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ ก่อนจะได้น้อมนำคณะศิษยานุศิษย์ผู้มีบุญทั้งภายในและต่างประเทศ ประกอบพิธีกล่าวคำบูชาพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโรพระผู้ปราบมาร น้อมใจรำลึกถึงเมตตาธรรมอันยิ่งใหญ่ของท่าน ก่อนที่คณะเจ้าภาพลูกหลานหลวงปู่ผู้มีบุญ จะได้ขึ้นรับโคมประทีปจากท่านประธานสงฆ์ เพื่ออัญเชิญประทีปแก้วไปยังแท่นประกอบพิธี พร้อมจุดบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ บูชาพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร นับเป็นบุญญาลาภอย่างยิ่งของคณะศิษยานุศิษย์ที่ได้มาเชื่อมใจ เชื่อมสายบุญไว้กับท่าน เพื่อตามติดท่านไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ในวันสำคัญของพระผู้ปราบมาร คณะสงฆ์ทั้งภายในและต่างประเทศ พร้อมพุทธศาสนิกชนและคณะศิษยานุศิษย์ทั่วโลก ได้ปรารภเหตุอันเป็นมงคล สั่งสมบุญให้ทับทวีผ่องใส ด้วยการรวมใจเจริญพระพุทธมนต์ น้อมนำพระสัทธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาสู่กายวาจาใจ แผ่ขยายเป็นกระแสทานแห่งความสว่างไสว คุ้มครองโลก อธิษฐานให้ประชาชนทุกคนทั่วโลก รอดพ้นและปลอดภัยจากเพศภัยทั้งปวง เสียงสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรดังกังวานอย่างต่อเนื่องด้วยจิตที่เกษมผ่องใส ในวันนี้คือวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร เพราะมีการบังเกิดขึ้นของท่าน มวลมนุษยชาติจึงได้รู้จักกับศูนย์กลางกายฐานที่7ที่สถิตแห่งรัตนะภายในอันมีคุณไม่มีประมาณ และด้วยรำลึกถึงมหากรุณาของท่าน คณะศิษยานุศิษย์ทั่วโลกได้พร้อมใจบูชาธรรมท่านด้วยการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจนครบ 4,796,000,138 จบ เสียงระฆังทองระฆังธรรมได้ดังขึ้น 138 ครั้ง
สาธุ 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 สา
ด้วยมหากรุณาของพระผู้ปราบมาร เราจึงได้รู้ว่า ภายในตัวของเรามีพระธรรมกาย ซึ่งเป็นสรณะที่พึ่งอันประเสริฐ แหล่งรวมแห่งความรู้อันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่สามารถเข้าถึงได้ด้วยการทำใจหยุดนิ่งณศูนย์กลางกายฐานที่ 7 หนทางสายกลางที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้นได้อย่างแท้จริง